ตามข่าวสารรอบดึกกันต่อครับ โอ้โห เรอัลมาดริดครับ เจ็บช้ำระกำใจเลยครับ ตอนนี้ เดวิดอลาบาเจ็บเพิ่มครับ โอ้โห ราชันทุกขาวเหลือหลัง ห้า คนครับ งามไส้เลยครับตอนนี้ และจะเล่นเอลกลาซิโก้ด้วยนะทุกคน เรอัลมาดริดครับ เจอเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้วครับทุกคน เมื่อดาวิดอลาบาครับ พบอาการบาดเจ็บนะครับ พักราวประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับและจะทำให้แนวรับของเรอัลมาดริดเหลือเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้นครับ แล้วใกล้จะถึงวันเตะเอลกลาซิโก้ซะด้วย เดวิดอลาบาเนี่ยออกสตาร์ทให้กับเรอัลมาดริดในเกมพบกับเกตาเฟ่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่เขาลงสนามไปแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งครับ แล้วก็ราอูล อาเซนซิโอลงมาเล่นแทนเขา รายงานก็บอกว่าดาวเตะชาวออสเตรียอย่างอลาบาเนี่ยพบอาการเจ็บรบกวนที่แฮมสตริงข้างขวา ขาขวาเนาะ ซึ่งคาดหมายว่าจะทำให้เขาต้องพักรักษาตัว เจ็ดถึงสิบ วันเลยนะครับ ก็ประมาณตีอาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์อะ นั่นทำให้ดาวิดอลาบาเนี่ยจะพลาดการมีส่วนร่วมในเกมเจอกับยูเว่ในคืนวันพรุ่งนี้ เช่นเดียวกับเกมสำคัญเจอกับบาร์เซโลนาในศึกเอลกลาซิโก้สุดสัปดาห์นี้ด้วย ก็ถือว่าหมดสิทธิ์คำสร้อยครับ จะไม่ได้เล่นนะ หากเขาฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้ไว อลาบาอาจจะกลับมาลงสนามได้ในเกมพบบาเลเซียนะครับ รวมถึงเกมที่พวกเขาจะต้องไปเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์หลังจากนั้น ข่าวนี้ครับเกิดขึ้นให้หลังจากชาบิลอนโซกุนซือของทางมาดริดเอง confirm ว่าพวกเขาเนี่ย จะขาดทั้งดีนเฮาเซน แดเนียลกาบาคาว แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนสำหรับเกมเจอยูเวนตุสครับ ก็ถือว่ากุนซือก็ปวดหัวไปเลย นั่นหมายความว่าราชันทุกขามาดริดเนี่ยเหลือกองหลังแท้ๆเนี่ยห้าคนเท่านั้นครับ นั่นก็คือเอแดมิลิเตา ราอูล อาเซนซิโอ เฟรลองเมนดี้ อัลบาโร กาเรรัส แล้วก็ฟรานกาเซียนะครับ โอ้โห รวมถึงแบ็คนะ อันนี้คือรวมแบ็คจ๋าๆเลยนะ แม้พวกเขาไม่มีแบ็คขวาแต่เฟเดริโก บราเบเดยังถอยไปยืนแก้ขัดให้ได้นะครับขณะเดียวกันครับ เอดูอาโด กามาวิงกา แล้วก็ออเรริองโชเมนี่ก็เคยเล่นกองหลังอยู่หลายนัดและการเรรัสก็เคยเล่นในระบบหลังสามมาในซีซั่นนี้นะครับ แต่ ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะครับ ก็ไปรอดูกันหน่อยเจ็บเพิ่มครับ กองหลังมาดริดตอนนี้ก็ถือว่างามไส้เลยทีเดียว ไปดูข่าวสารของไรอันกราเฟนแบร์กกันหน่อยทุกคน ลิเวอร์พูลก็กุมๆไว้ก่อนนะฮะ มีรายงานบอกว่ากราเฟนแบร์กพลาดซ้อมลิเวอร์พูลก่อนไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ไรอันกราเฟนแบร์กพลาดการลงซ้อมกับลิเวอร์พูลครับ ก่อนหน้าเดินทางไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอย่างไรก็ตามเนี่ย อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ แล้วก็วาตารุเอนโดต่างมีส่วนร่วมทั้งคู่นะฮะ กราเฟนแบร์กครับฟิตลงสนามพบกับแมนยูเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะถึงแม้มีปัญหารบกวนระหว่างเดินทางไปเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้พบอาการเจ็บจากการเข้าปะทะกับไบรอันเอมบรูโมในช่วงครึ่งหลังของเกมดังกล่าวที่เป็นศึกแดงเดือดจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกหลังเกมจบครบชั่วโมงนะก็คือว่าครบชั่วโมงไม่นานก็โดนเปลี่ยนเลย อาร์เน่สล็อตครับยืนยันหลังเกมว่ากราเฟนแบกในข้อเท้าพลิกและต้องพักประเมินอาการของเขาก่อนหน้าจะออกเดินทางไปยังที่เยอรมนี รายงานวันนี้ครับบอกว่าไรอันกราเฟนแบกไม่ได้มีส่วนร่วมกับการซ้อมที่หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดให้สื่อเข้าชมก่อนออกเดินทางไปยังแฟรงก์เฟิร์ตทำให้ต้องลุ้นหนักว่าเขาจะมีชื่ออยู่ในทีมหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะพวกเขาพอจะมีข่าวดีอยู่บ้างก็คือแม็กอลิสเตอร์แล้วก็เอนโดเนี่ยต่างมีส่วนร่วมกับการซ้อมของทีมได้นะครับ น่าจะแก้ปัญหาไปก่อนนะ แม็กอลิสเตอร์ครับถูกประทะที่ศีรษะจากการชนกับเวอร์จิลฟานไดค์เพื่อร่วมทีมตัวเองครับและต้องใส่เครื่องป้องกันศีรษะเล่นจนถูกเปลี่ยนตัวถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ใส่อะไรป้องกันหัวระหว่างการซ้อมวันนี้นะครับ ขณะที่วาตารุเอนโดครับหายจากอาการเจ็บที่ทำให้พลาดการช่วยทีมชาติญี่ปุ่นกลับมาลงซ้อมกับลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหนึ่ง อาร์เน่สล็อตครับจะอัปเดตความพร้อมของทีมให้ทราบในงานแถลงข่าวก่อนเกมช่วงดึกของคืนนี้แต่คนที่พวกเขาไม่มีแน่ๆก็คืออลิสันเบรเกอร์พ่อหมีครับที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับ ก็ถือว่านี่แหละครับก็ถือว่าระส่ำระสายนะก็โดนวิจารณ์พอสมควรเพราะว่าตอนนี้สี่เกมติดนะครับที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้นะครับ ก็ต้องปรับแก้ครับต้องเรียกความมั่นอกมั่นใจก่อนนะครับก่อนที่จะเจอกับแฟรงก์เฟิร์ต เรียกขวัญกำลังใจกลับมาให้ได้ก่อนครับโอ้โหตอนนี้ก็ถือว่าตั้งแต่ แพ้มานี่ก็ถือว่ามีกระแสเยอะแยะมากมายไปหมดนะฮะ ทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบเนาะทุกคน ไปดูข่าวจากฝั่งของไทยเราบ้างนะครับมีเจ็ดเหตุผลนะที่อิชิอิเนี่ยไม่ได้ไปต่อกับช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ มาแวดวงกีฬาบ้านเรากันหน่อยนะครับข่าวสารฟุตบอลบ้านเราครับ ล่าสุดครับทางอิชิอิเนี่ยกุนซือของทีมชาติไทยนะครับโดนปลดออกจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นข่าวช็อกบอลไทยครับหลายคนตั้งคำถามเกิดอะไรขึ้นกับมาซาทาดะอิชิอิครับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับมีเจ็ดเหตุผลที่กุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างอิชิอิไม่ได้ไปต่อนะครับข้อที่หนึ่งครับประการที่หนึ่งก็คือพาทีมชาติไทยตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบที่สองนะเพราะลูกได้เสียแพ้จีนทั้งที่เกมสุดท้ายเนี่ยได้เล่นที่ราชมังคลาพบกับสิงคโปร์ ข้อที่สองครับทีมชาติไทยพลาดแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนสองพันยี่สิบสี่ แล้วก็แพ้เวียดนามทั้งไปทั้งกลับในรอบชิงชนะเลิศรวมถึงการแพ้ฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรกในรอบห้าสิบสองปี ข้อที่สามครับพลาดโอกาสการป้องกันแชมป์คิงคัพนะครับสองพันยี่สิบห้าที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยที่ฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยเนี่ยไม่มีรูปแบบการเข้าทำที่ชัดเจน ข้อที่สี่ครับไม่ได้เลือกนักกีฬาที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดณปัจจุบันอย่างแท้จริงแต่เลือกใช้นักกีฬากลุ่มเดิมๆแม้จะไม่ค่อยได้สร้างโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัดและไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดนะครับ ข้อที่ห้ารูปแบบการฝึกซ้อมแบบเดิมๆจนทำให้นักเตะขาดความกระหายทั้งในการฝึกซ้อมรวมทั้งการเล่นที่ไม่มีมิติในเกมรุกที่มันหลากหลาย ข้อที่หกครับ อิชิพาทีมชาติไทยเปิดบ้านชนะศรีลังกา หนึ่งศูนย์ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่น่าประทับใจก่อนจะบุกไปแพ้เติร์กเมนิสถานนะครับหนึ่งประตูต่อสามทำให้สถานการณ์การเข้ารอบเอเชียนคัพสองพันยี่สิบเจ็ด โอ้โหค่อนข้างลำบากทั้งที่ควรจะทำได้ดีกว่าต้องการไปลุ้นสองนัดสุดท้ายเนี่ย ข้อที่เจ็ดครับ อิชิอิไม่ให้ความสนใจคำแนะนำจากฝ่ายเทคนิคของสมาคมฟุตบอลของประเทศไทย ทั้งดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน อุปนายกสมาคม แล้วก็ปิยพงษ์ผิวอ่อน สภากรรมการ จนทำให้แนวทางการทำทีมไม่สอดคล้องกัน นำมาซึ่งผลการประเมินของฝ่ายเทคนิค ภาพรวมตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม มีสถิติชนะ สิบหก เกมจาก สามสิบ เกม หรือคิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเป้าหมายและค่าเหนื่อยที่ได้รับต่อเดือนนะครับ มันไม่สอดคล้องกันนะฮะ ได้ค่าเหนื่อยเยอะ แต่ทำทีมชาติไทยได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็โดนปลดไปเนาะ ไปดูข่าวสารของเลียมดีแลปปิดท้ายแล้วกันนะครับ เอนโซ มาเรสกาเผยว่าดีแลปเนี่ย จ่อที่จะหวนซ้อมกับเชลซีละตอนนี้ เอนโซ มาเรสกาครับกุนซือของเชลซีเปิดเผยว่าเลียมดีแลปใกล้ที่จะหวนกลับมาลงซ้อมกับเชลซีอีกครั้ง หลังจากกำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริง เลียมดีแลปเนี่ยพบอาการเจ็บในเกมชนะฟูลแลมเมื่อปลายเดือนสิงหาคมและคาดและคาดหมายว่าเขาจะต้องพักรักษาตัวราวๆประมาณ สิบสอง สัปดาห์ด้วยกัน นั่นทำให้เชลซีต้องรีบดึงตัวมาร์คกิลกลับมาจากการยืมตัวกับซันเดอร์แลนด์ รวมถึงรั้งตัวไทริกจอสนะครับเอาไว้หลังจากเจรจาปล่อยให้เขาไปฟูลแลมในราคา ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามครับอาการของเลียมดีแลปดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ และมาเรสกาเปิดเผยว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้อาจจะกลับมาช่วยทีมได้ก่อนกำหนด มาเรสกาก็พูดถึงเลียมดีแลปบอกว่า สำหรับเลียมน่าจะใกล้มากๆแล้วเขายังไม่ได้ซ้อมกับเรานะแต่หวังว่าเขาจะเริ่มมีส่วนร่วมกับการลงซ้อมของเราในอีกไม่กี่วันข้างหน้า มาเรสกาไม่ได้ confirm ว่าใครจะยืนค้ำในแดนหน้าหลังจากเปโดเนี่ยจะติดโทษแบนในเกมพบอาแจกจากที่โดนใบแดงในเกมเจอกับเบนฟิก้าก่อนหน้านี้ เรามีมาร์คเรายังมีไทริกที่เคยเล่นกองหน้าเขาทำได้ดีนะถ้าจำไม่ผิดเขาเล่นเป็นกองหน้าในเกมเจอกับเบนฟิก้าเรามีหลายทางเลือกเรายังต้องลงซ้อมอีกครั้งในช่วงบ่ายแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยตัดสินใจ เราเชื่อมั่นในตัวมาร์ค ปีก่อนเนี่ยเราก็ไว้ใจเขามาแล้วเขาลงสนามในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกเสมอ เรายังเคยให้เขาเล่นในพรีเมียร์ลีกดังนั้นเนี่ยเราแสดงเห็นให้เห็นมาแล้วว่าเราไว้ใจเขาตอนนี้เขากลับมาอยู่กับเราและเขาจะได้ลงสนามอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทางเอนโซ มาเรสกา ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะที่เลียมดีแลปกลับมาซ้อมกับทีมนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับพอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับพี่น้อง